มาครับ Road to Summer Slam วันนี้นี่ครับเราอยู่กันใน Summer Slam ปี2010ครับการปล้ำชิงแชมป์ WWE ครับระหว่าง Randy Orton กับ Sheamus แล้วก็ในเรื่องแมตช์นี้นะครับถ้ามีคนออกมาก่อกวนจะต้องถูกแบนอย่างไม่มีกำหนดนะครับยุคนั้นก็แน่จะเป็นพวก Legacy นะครับโ o d y Rhodes, t e d เบ b i e และถ้า Randy Orton เป็นฝ่ายแพ้เนี่ยจะไม่มีโอกาสได้รีแมตช์การชิงแชมป์กับเชมสัสอีกต่อไปนะครับอ่ะก็เป็นเรเรื่องในตอนนั้นนะส่วนผลแพ้ชนะในวันนั้นนะครับก็เป็นการแพ้ฟาวไปนะครับเรารบบทั้งหมเป็นแรนดี้ออตตันครับอ่ะวันนี้จะมาล้างตายพี่แย้หน่อยเจ้าของแชมป์จากยูดีบีนีตอนนั้นนะครับโอ้โหมายังเผือก อยากดังนั้นเลยครับเราเปิดก่อนดีกว่าฮะมาขึ้นเวทีไหมครับขึ้นมาเชมัสไม่เห็นเนอะเห็นเปล่าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเเฮ้ยเดินทะลุแหมมองไม่เห็นหรือเปล่าไม่ต้องโชว์สำคัญแล้ววันนี้นี่กรรมการสั่นระคังเลยต่อยต่อยโอ้เชมัสกินหลอดไฟนีออนหรือเปล่าะจับแบกครับ แบกแล้วก็เน็กเบรกเกอร์วันนี้เราต้องคว้าใช้ฟ้าแชมป์ไม่ได้ครับอืนี่ต่อยเตะโคลสไลน์พีแย่ข้างพีแย่ข้างนี่เน็กเบรเกอร์อีกทีเป็นงานตอนนี้อ้าวกระทืบไม่โดนอ้าวคุกไม่โดนอีกบื้อเธอื้อหมุนกลับเตะอ้าวคุกไม่โดนจริเฮ้ย รีเวอร์ซ่าอยู่ดีครับหลูกเดิมหลูกเดิมทิ้งอย่างนี้นั่งครับนั่งนะจับจัดระเบียบครับจัดระเบียบขึ้นเชือกเส้นบนแล้วก็ซูเปอร์เพล็กซ์ครับหลังเทปเดี่ยงอ่าเชมัสกลิ้งลงกูดูตะโกนดิส awesome ิออซัมก็โดนทุบครับหรือโตมยงใหญ่ดีกว่า เลือลือไม่เลือก็วะกรรมการนับหนึ่งเลยนะเอาโดนสอกโ oh. oh. อ้โหหลบได้ต่อยอ,อัปปะคัทไายยังยังไม่ขึ้นเวทีนะลากเลยครับเอาเชมัสไม่ยอมอีก s <S ไปเวียง <And> now, กลับขึ้นมาข้างบนนะเหมือนเดิม มางานน้ำหกเอาจับไม่ทันโดนเชมัสแบกครับแบกแบกแบกแล้วไปไหนล่ะเดินอยู่นั่นนะ่ะทำอะไรก็ไม่ทำอืมตซอยแลกหมัดกันดีกว่าอ่าเชมัสบืดตั้งแต่ดอกแรกเลยวะ่ะอืมตกครับเชมัสตกคืนตกคืนครับยืนให้ตกเป็นอย่างนี้เหรอเฮ้ยมูเมนต์โคตรไม่ไหลลื่นอืมตก เทมันโอ้ยสวนได้ทุกดอกเอาการจะปดค่าแต่กดไม่ถึงครับได้เอาเลย <c oughs> เฮ้ยรอบนี้เอาวเลยอยู่ดีโอ้โหอะไรวะแหมโดนปดท่าซะเองครับจับแบกแบกพาเวอร์บอมเป็นซิดดาวพาเวอร์บอมนะครับโอ้โหโดนทุบหลังอีกอศอกศอกกระแทกเว้ยโคลสไล์ ไม่ยอมไม่ยอมลากคอเชมัสขึ้นมาต่อยเอาเรมีิซเนเจอร์แล้การดีครับเอาโดนรีเวิร์สเอาโดนแบกเลยครับเฮ้ยโดนเล่นงานซะเองเรียบร้อยเลยครับไว้น้อยกดแล้วยังครับแหมเอาเตะได้เตะได้ต่อยจัดก,การโครไซอีกที อ,อแต่ว่าเรามีท้าไม่ตายนะครับเมื่อกี้ซิกเนเจอร์ใช้ไม่สำเร็จตอนนี้ RKO เรียบร้อยจัดเลยครับมากดหนึยังไม่อยากชนะเมเชมันจะนอนให้่างนี้ง่ายๆได้ไงแมทยังไม่ถึงไหนเลยครับมา <y> คอมแบทมูฟโครสไลน์เฮ้ยสี่เหลี่ยมไม่ได้ครับโดนจับโอ้โหฟาด เชมัสพลกเก่งนะเอาไปไหนไปไหนทำอะไรทำอะไรพี่เอาโดนเข่าอยู่ดีครับอาจัดการยกขึ้นโอ้โหเป็นซูเพล็กส์ครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่าการที่เราไม่ยอมกดเมื่อกี้จะทำให้เรา <we> แพ้จับแบกครับอเอาไฮคลอสเรียบร้อยเลยเฮ้ย like ป้องกันแชมป์ได้อีกแล้วเหรอ ตามเหตุการณ์จริงกับพี่อย่าบอกแล้วมันหนึ่งแม่ต้องใช้ตัวช่วยครับเมื่อกี้มันโดนนิดหนึ่งแล้วมันก็ไม่ยอมยกโอ้ยโดนอ่าหลบได้ครับวิ่งเข้าไปแบ็กเรกเกอร์แล้วก็ทุบหลังเล่นสองต่อครับเล่นสองต่ออืมอ้าวคอมเบ็ุกอีกรอบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรอบแม่เมื่อกี้มันตลกไปหน่อยเอา้าโดนอีกทีครับ โอ้โหไม่จังหวะจังหวะมันไม่ได้จังหวะมันไม่ได้เอา้านี่มาเอา้าใครมาครับ NWO เฮ้ย no โ,โดนแบนไม่มีกำหนดนะเว้ยเฮ้ยไม่รู้ครับโดนตรีเปิดมาแต่ไม่มีใครกล้าออกมาครับกลัวโดนแบนหรือเปล่าเอา้าเชมัสเล่นงานเลยฮะเสียจังหวะวิ่งเข้าเชือกหลบได้เฮ้ยแล้วมาเล่นอะไรกับขอบไปทีตรงนี้อาจจะบลกค,คิกหรอ ทุกหลังครับเชมันถึงกับต้องกิ้งหลบแหมกะจะชิงปิดบัญชีในเมื่อกี้จากการครับเตะมาขอแบกหน่อยแบกไปแล,แล้วแล้วก็เอาไปฟาดกระโต้ผายใหายหลังแอนดีหลังแอนดีลดากเชมัสมาผู้บรรยายโอพยพครับเอ้าโดนศอก เฮ้ยไม่ยอมอะไรวะไปตอนนี้ยอมเลยครับกรรมการนับสี่แล้วเฮ้ยรีบหน่อยรีบทํางานใน RKO เรียบร้อยโต๊ะพังเออแค่นี้แหละที่พอใจไปลากเชียรมัสขึ้นไปครับอีกทีน่มาเอ็กครับเอ็กอีกทีหลบได้จัดการนี่ฮาวเวอร์สแลมแล้วก็สิกเนเจอร์มา สกัดจุดครับกระทืบเปิดทาวารทั้ง8ทีอีกทีน่ะได้แล้วครับมาขอ r k o หน่อย r k o อ้าวไม่ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวเซมันทำอะไรเวียงเข้าไปเข้าเชือกครับอ้าหลบได้หลบได้โอ้โหโดนเต็มเต็มเลยเฮ้ยไม่มีปุ่มให้หลบด้วยลบนคลิกครับ ยังกูก็ลุ้นอะไม่ยอมไม่ยอมยกไหลทันครับรอบนี้อะหลบได้จับการหักหลังอีกแล้วก็ทุบมาเอาโดนเตะ<ๆ>เฮ้ยไม่มีใครยอมไม่มีใครยอมใครลากคอไปครับลากไปไหนอะวิยงเข้าเชือกบล็อกได้ครับต่อยต่อยปุ๊บคอขึ้นชึ่ออ่ะเชมาทำอะไร กระโดดทุบครับอืมกระทืบเฮ้ยเอาโดนต่อยวิ่งเทาไมมวแต่ลังเลตีเข่าครับเฮ้ยไ,ไม่ได้ครับพลิกพลิกต่อยต่อยมาเอาเรื่องนะแมตชนี้อืมการจับแบกครับแบกอีกรอบนึงแล้วก็เป็นเนกเเกอร์ ได้แล้วครับมาขออีกทีน่ะ r KO อีกทีเลยกัน,นครับอ่ะลุกขึ้นมารอบนี้อย่าปฏิเสธอย่าปฏิเสธท่าเด็ศึกกดเลยครับ1 2 3เรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะโดนคลิกแพ้แล้วอ่ะเป็นเรดี y ออ n ตันะครับแชมป์ <Champ> WWE คนใหม่นี่มันต้องอย่างนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ ถ้าชอบวีลลินกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อ like, เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยกันนะฮะเจอกันใหม่แมตช์หน้านะครับสำหรับวันนี้สว,ส,สวัสดีครับ